ป่ะ
โอ้โหไปสะดุ้ง
เหรอ
ฮะ
นี่หัวใส่ได้ก่อนนะ
โอ้
นี่นะ
โหหนุ่ยอันนี้
อ่ะแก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 ะ นี่
โอ้
นี่ฮาซิโอ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ฮะ
พอดี
ฮะ
พอดีเออ
พอดีก็ เอ Happy birthday หรือเปล่า
อ่า
อี แล้วลูกเอาตั้งใจมา
ดีๆมากนัก
สวัสดีครับ อยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งนะจะมาซื้อของขวัญให้พ่อนะครับ ก็จะมาซื้อ นาฬิกานะฮะก็ ว่าพ่ออยากได้นะครับ ก็เลย ซื้อนะครับ โดยลูกทั้งสามคนนะครับ ก็จะรวมตังค์ซื้อนาฬิกา ให้พ่อสักเรือนหนึ่งนะครับ ที่แรกว่าจะให้ตังค์เนาะแต่แกบอกว่าเอ่ออยากได้นาฬิกานะครับ เห็นมันบ่นไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกันนะครับ ไม่รู้ว่าลูกชายคนนี้จะเลือก อ่าถูกใจหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว ลองไปดูกันนะครับ เพราะวันเกิดวันนี้เป็นวันเกิดพ่อ ครบอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะครับ นะ ก็ เป็นครั้งแรกนะ ที่ซื้อของขวัญให้นะครับ ไม่ได้ซื้อให้นานเลยนะ ส่วนส่วนมากก็อวยพรมากกว่านะครับ ตอนนี้ก็แวะที่โลตัสเอ็กเพรสตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมา ซื้อตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ไปให้พ่อวันนี้เลย เพราะวันเกิดของท่านวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมวันนี้นะครับ อายุครบ เจ็ดสิบห้า แล้วนะครับ โอเค ไปไปซื้อกันข้างในโลตัสเอ็กเพรสตรงนี้นะครับ ไปดูนาฬิกาก่อน โอ้ย สวยดีเนาะ แต่อันปุ้นนี่มันใหญ่กว่าเนาะ
เจ้าตัวนี้ใหญ่กว่า มีวันที่
นี่วันที่
เจ้าตัวนี้มันมีวันที่มีแต่เวลา แต่หน้ามันจะน้อยกว่าหน่อย
น่าจะน้อยกว่า
เจ้าตัวมันจะบางกว่า
อ๋อ
น้อยกว่า
คนใหญ่ อันใหญ่ดีกว่าก้า
เอาอันใหญ่กะเอามีแบบมีวันที่อะ
เออ
ทั้งแพกะสองพันฝ่าย
แล้วเราลองพอกัน
สองพันฝ่าย
อืม วันนี้ก็ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแหละ
เจ้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ราคาบ้านถ้าสี่พันก็เหลือสองพันเนี่ย
อ๋อ
แล้วที่มันค่าประกันแบตเตอรี่ติดสีก็ได้เหรออันนั้นก็งาม
อันไหนครับ
ไอ้ที่มีป้ายสีฟ้าฟ้า แบตเตอรี่ติดสีเหรออันนั้นแบตเตอรี่หมด
แบตเตอรี่สิบปี สี่พันเอ็ด
ขายอยู่สองพันห้าสิบบาท
สองพันห้าสิบบาท อ๋อ เนี่ยหลายเรือนเลย เนี่ย
เดี๋ยวเอามาดู
ครับ โอ้โห มีหลายอย่างเลย เอาไหนดี นี่ก็ราคาเป็นเป็นหลักพันเลย เดี๋ยวหาสักเครื่องครับให้คุณพ่อนะครับ อืม
นายเมาสองแก้วขายแก้วน่ะ
เอ๊ะ
ข้าวขายแก้ว
ถ้าผมซื้อไปแล้วมัน
นี่ได้กินทั้งสองเอง
อืม
เขากินมันดีกับมาวัน
ถ้าผมซื้อไปแล้วมันแบบเต่าเข้าเลยเหรอ
น้ำใจเย็นด้วยฮะ
ถ้ามันแบบเต่าข้อมือพอเหรอ
เดี๋ยวตัดไปเถอะถ้าได้ก็มาต่อได้ ลองวัดตัวเก่าไปตัวแขนตัวว่าแขนตัวเองอันไหนใหญ่
เหรอ
อันไหนน้อย
อ๋อแบบหัว คนเท่าอยู่น้อยกว่าผมหน่อยก็
ไอ้ก็วัดแขนตัวเองไปก็ได้จับพอดีแล้วอาศัยไว้เฮือตัวถ้ามันได้ก็มาต่อให้แก
ต่อให้เจ๊เลย
เจ้าได้กะ ตัดออกไปได้
อ๋อ อืม
แกจะใส่ไปแยกกันนี่อย่างนี้ได้โอเคแล้วมันกันน้ำได้
อ๋อนี่เลย
แต่ตรงปุ้นน่ะมันกันน้ำได้ธรรมดา
เออสวยด้วยแล้วเนี่ย
อืมมันก็สวย
สวยดี
ก็สวยอ่ะ เลือกเอา
คนยางคนยางมันเนาะ
ใช่
นี่ก็งาม โอ้ โห
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นมีวันที่ในตัว
นี่หลายอย่างเลย
ตัวตัวนี้นะมันจะคล้ายกับตัวนี้จะมีวันสัปดาห์บนและวันที่ลุ่มตัวนี้มีสัปดาห์วันที่อยู่ข้าง
ธรรมดาวันที่อยู่ข้าง
แล้วสายคนละแบบ
สี่แปดเอ็ดเลย อืม
อันนั้นเหลือสองพันสองตัวนี้จะแพงกว่าตัวนี้จะถูกกว่าตัวนั้นสองพันสอง สองพันสองเก้าห้าตัวนี้จะแพงกว่า
นี่แพงกว่าเนาะ นี่ถูกกว่า
อืมอันนี้จะมีเรือนแสงตัวเนี่ยสองตัวเนี่ยมีเรือนแสงสีเขียว
เรื่องแสงกันเมื่อคืนจะเมื่อคืนจะหันแหละ
ตัวนี้ เออมันขึ้นจะเห็นอ่ะอันนี้ก็เรือนแสงกัน
อ๋อ
ตัวนี้เหลืออยู่สองพันเก้าสิบห้าบาท
สองพันเก้าสิบห้าบาท อืม อ๋อ นี่ตัดสินใจจะเลือก เอาตัวไหนดี ตัวนี้ก็งาม โอ้สองสามสี โอ้สวยมากเลย เดี๋ยวลงกับตัวนี้ โอ้ มีสองสีเนาะ
ไม่สองสี
มันลายมันงามนี่เนี่ย
เออลายมันงามอันน่ะขายดี
สายมันงามดี
สองตัวกลุ่มเนี่ยขายดี
โอ้ดูราคาหน่อย สี่พัน สี่พันเก้าเก้าสิบบาท แล้วนะ
สองเก้าเก้า
เอ๊ะอันนี้ตั้งเวลาแล้วมั้งก็นี่หมดได้ด้วย
ยังยังยังเดี๋ยวตัดให้เจ้า
ยังเลย โอเคเอาเครื่องนี้ครับตัวนี้ครับ
ตัวนั้นน่ะตัดสายกี่อันดิ
ตัดสายแล้วเอาผมเน้นๆกันแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันนี่ได้ก็มาเปลี่ยนได้เนาะ เอาเข็มข้อเนาะ
จะได้
หรือเอามาเอามา
เอามาต่อเอามาต่อได้
เอามาต่อกันได้เนาะ
ได้ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเอาสายไปให้ตัว
แข็งเนี่ย โอเคครับ อืม
เดี๋ยวตัด ข้างละสองข้อแล้วใส่ผมดูเนาะ
ครับใส่
ถ้าจับพอดีอ่ะโอเค
ครับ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  ตอนนี้เลือกอันนี้นะฮะ อืม ประมาณนี้แล้วกัน อืม อันนี้ตัดข้อนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ พอดีข้อมือพ่อหรือเปล่า เปลี่ยนข้อ อืม นี่ลองใส่ดูนะครับ เอ๊ะเหมาะหรือเปล่า อืม
ถ้าสายยางเหลือหกร้อยข้างหลัง
เออใช้ได้นะ
หกร้อย
พอดีไม่รู้พ่อใส่ได้หรือเปล่าเนี่ยเนี่ย
ถ้าประกัน
ได้แล้วนะครับตัวนี้ โอ้ คาซิโอ นี่ได้แล
ไม่รับประกัน้รู้นี่ก็
ว ใบรับประกัน คาซิโอ
ดูข้างกล่อง
อ๋อ กล่องเนี่ยเนาะ
เจ้า
อืม
ใส่ถุงนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวใส่ถุง นี่ได้เรียบร้อยนะฮะ มาดูครับ สีกล่องนี้นะครับ ตัวนี้ปุ๊บโอเค สองสี่เก้าห้าเนาะ
อ้าว
สองสี่เก้าห้า นารารัตน์ใช่ไหมครับ
รับสูงสุด
โอเคครับ
อ๋อหลานสาวมาเที่ยวเหรอ
โอเคเรียบร้อย ได้แล้วนะครับ นาฬิกาของขวัญให้พ่อนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินทางนะครับไปที่บ้านนะครับเอานาฬิกา ไปให้พ่อนะทีแรกว่าจะซื้อ ของขวัญอย่างอื่นนะฮะแต่ แกบ่นว่าอยากได้ นาฬิกาก็เลยซื้อนาฬิกาให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ที่บ้านผมไปให้พ่อกันนะครับวันเกิดวันนี้นะครับ วันที่ยี่สิบเก้า มกราคม นะอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตาพ่อผมครับเจ็ดสิบห้าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปให้ พ่อถึงสวนเลยครับ ตอนนี้กำลังเก็บผักขี้หูด ไม่เคยให้อย่างนี้เลยนะครับ พ่อ
โอ้โห โอ้ โอ้สะดุ้ง เออ
เอ้ยมาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์
ฮ่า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 
เกี่ยวกับพักขี้หูนะ
ผักขี้หูด
ไอ้โหด ตกใจ
สะดุ้งสะดุ้ง
สนุกสนุก โอ้นี่เกิดป่อเกิดมาเอวเซอร์ไพรส์
ดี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 
เก็บเล่นนักกับป่อ
อ่ะวันนี้มาก็จะได้เยอะ
ไหน นักเหรอ
คุณเอาคุณแม่ไปหาแม่หรอ
ตกใจ เดี๋ยวแบบญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นพ่อกำลังเก็บผักขี้หูดนะ กำเหนือ อืม นี่ ไปให้เลย ขี่ อ่าเดี๋ยวขอเสื้อไผ่คือ เสื้อนาฬิกาคือยินละ
ฮะ
นี่หัวใส่ได้ก่อนนะ
โอ้
นี่นะ
วะหนุ่ยอันนี้
อ่ะแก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 ะ
โอ้
เออ แกะอ่ะ นี่
โอ้
นี่ฮาซิโอ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อ่ะใส่ใส่ลองใส่ลองใส่ลองใส่พอหัวใส่ได้ก่อนถ้ามันได้เนี่ยไปเปลี่ยนของเหอะ อันนี้ผมเอามือผมมานะ
โอ้
น่าจะได้อ่ะ นะ ได้ก่อน น้อยไปก่อนเน้นพอดี
พอดี
ฮะ
พอดีอ่า
พอดีก่อน เออ happy birthday หรือเปล่า
อ่า
อี <laughs> แล้วลูกเอาตั้งใจมาเฮ้
โอ้
เออ
ว่าพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยซื้อทองให้ไอ้โดโอ้เหมาแล้วไอ้โด
เออ เออ
ทองพ่อก็มีเนี่ย
เออ ก็คุยคุยกันอยู่ว่าเอาอย่างฮื้ออะไรซื้อทองวะเอ้ย
อ๋อ
ซื้อนาฬิกานี่แหละมาพอใครได้นาฬิกาก็ซื้อนาฬิกาให้ อ๋อจะได้เนาะไปได้เนาะ
ได้ได้ได้
ไหนล่ะ
โอ้งาม
อืม เดี๋ยวถ่ายหน่อยถ่ายไปถ่ายไป นี่ของขวัญต่อครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสอง อืม อ่า Happy birthday หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เรากินข้าวกับกัน
อืมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตันตันเดี๋ยว
ฮะ
วางรอ วางรออืม
รอ
อืม
รอของบ้าน
เออรอบ้านรอบ้านเออ
อ๋อ
โอเคกระเป๋า ดูแลตัวเก่าตัวไปไปหาราชการนักนะ
เนี่ยพ่อที่วันนี่มาตัดไม่อ่ะนะไอ้เจ้าว่าผมไปพยายามจางออก
เออ
จางออกวันเล็กวันน้อยแล้วกัน
เบาๆเบาๆค่อยๆอย่างเตาเตาที่ได้พอละ
แม่นแม่น
ไม่ต้องไปอย่างลุยมากมายเออ
เพราะว่า
ค่อยๆทำเอา
อย่างก็อันนี้มันก็วันพุธก็ใส่น้ำ
ฮะ เออ
จะจางอันแก่แก่ออกไว้กะ
เออ
พุธก็ใส่ปุ๋ยใส่น้
อืม
ำแล้วขอบคุณหลายๆ
ครับอืม
<laughs>
โอเคครับตอนนี้ตัวเอครับวันนี้มาถ่ายเก็บไว้ <laughs> เพื่อความทรงจำครับ <laughs> สวัสดีครับ
โอ้ดีๆมากนัก
<laughs> ครับก็ให้ของขวัญให้พ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คือ เป็นไม่เป็นชิ้นแรกเลยนะ ทุกครั้งก็แค่จัดวันงานวันเกิด นะครับ งานร่วมมากกว่านะไม่เคยให้ของขวัญ มาเซอร์ไพรส์อะไรมากมายนะครับ แต่รู้สึกภูมิใจนะครับมันมันมีก็มีความสุขดีนะครับเพราะว่าเราต่างเราไม่เคยให้อ่ะทุกครั้งเราเคยให้กับ หลายๆคนให้แฟนก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งให้เพื่อนร่วมงาน ให้ใครๆหลายคนที่มีความสุขอีกคนละแบบหมด นะครับแต่เราขาดคำนึงถึงเรื่อง อ่าให้ คุณพ่อเรานะครับ อ่าวันนี้ผมก็ ได้ มีเวลาคุยกับพี่น้องนะครับ พี่สาว กับน้องชายก็คุยกันว่าจะซื้อของขวัญให้ทีแรกว่าจะซื้อทองให้นะครับแต่พ่อบอกว่าไม่เอา พ่อมีแล้ว คือก็แกก็บ่นว่าใจจริงก็อยากได้นาฬิกา ก็เลยซื้อนาฬิกาให้นะครับ ก็เป็นของขวัญชิ้นแรกของ ของผมด้วยนะครับ นะก็ภูมิใจนะครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยมีโอกาสนะครับ ให้ความสำคัญกับ พ่อนะครับ นะหรือคุณแม่นะครับเวลามีของขวัญวันเกิดจริงๆนะแกก็ยังไม่อยากได้ของของลูกหรอกนะครับไม่อยากรบกวนลูกหรอก แต่ ความภูมิใจอ่ะเหมือนเราเป็นเรามันเกิดวันนี้เราก็รอคอยของขวัญวันเกิดใครสักคนหนึ่ง นะใครสักคนหนึ่งหรือเพื่อนร่วมงานให้หรือแฟนให้หรือว่าใครให้ก็ก็ตาม นะมันก็มีความสุขนะครับ วันนี้ผมก็ มีความสุขมากๆนะครับ แต่มันเขินนะ เขินมากๆเวลาเราให้ของพ่อแม่ที่ซึ่งเราไม่เคย อ่าไม่เคย อ่าพูดแล้วให้อวยพรให้กับพ่ออย่างนี้นะครับ นะจริงๆฉากก็มีผมก็ก็กอดพ่อครั้งหนึ่ง นะครับว่า อ่าอย่าทำงานหนักนะแล้วก็กอด นะครับ ก็ นี่แหละนะก็ แต่หลายคนก็ครอบครัวหลายคนก็คงมีความอ่ามีการเซอร์ไพรส์นะครับมีอะไรหลายอย่าง แต่ ผมว่าความสุขของเราคือครอบครัวเรานั่นแหละ นะครับ โอเควันนี้ก็ เซอร์ไพรส์ พ่อวันนี้อาจจะของขวัญของผมอาจจะไม่สูงเป็นหลายๆบาทอะไรก็ช่างแต่ แค่นี้ผมอ่าพ่อคงจะภูมิใจ นะที่ลูกๆคงคำนึงถึงนะวันเกิดนะครับ นะ เพราะเราไม่ยิ่งเราไม่เคยให้เราขาดตระหนักถึงตรงนี้นะครับ มีน้อยให้น้อยมีมากให้มากแล้วแต่แล้วแต่เราพ่อมีความสุขอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเควันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ วันนี้พามาชม เซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อ ถึงสวนเลย ไม่เคยพาใครไปถึงสวนขนาดนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องคุณหนึ่งปาแอ่ว ปาม่วน ปากิ๋นด้วยละกันนะครับ ก็จะมีหลากหลายคลิปนะครับ มีทั้งเที่ยว มีทั้งพาไปกิน มีทั้ง อ่า กิจกรรม มีทั้งหลากหลายอย่างในช่องนี้ของผมก็คือมีหลากหลายอย่างแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เราก็ขับรถไปบ้านก่อนครับ